สวัสดีค่ะจะปาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ชบานะคะ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ร่มไทรนะคะซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางตัวเลขนะคะงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะพี่น้องคะอ่ารอเขาไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะอ่ามีพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะเรียกร้องเขามาหลายนะคะเนาะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขของปู่นะคะ ค่ะตัวเลขแนวทางของปูก็เป็นที่น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นแนวทางที่ถือว่าเขาดีนะคะเนาะอาจังใดก็รอเขาไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะ พี่น้องคะเขามารับชมนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ พี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเด้อปู่
เจริญเจริญพร
ครับ
ครับ
IFC ครับมาตามตัวเลขแนวทางครับ
อืม
งวดวันที่หนึ่งสิงหาครับปู
ดำที่อันควรพวกมันเป็นอะไรเนี่ยนะ
นี่อยู่ครับถูกครับ
อืม
อืม
อืมเป็นไรนี่
อืม
เป็นแกน
หน่อยๆเชียนๆที่ปู
อืม
เลขวิ่งมีศูนย์กับเก่าบ่ปู
อืมวิ่งมีศูนย์กับเก้าเอ่อจับคู่ก็มีสี่ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์
เลขติดแปดเก้าศูนย์
สามเก้าเจ็ดเก้า
เลขติดแปดเก้าศูนย์
แปดกับศูนย์ติดปูติด
แปดเก้าศูนย์น่ะเลขติด
วิ่งกะศูนย์กับเก้า
ครับ
อืม
ปูเน้นศูนย์
ศูนย์นะศูนย์
เจ็ด
แปดเก้า
อ๋อเลขเลขเลขทีมของเก่าก็ได้ละ
ครับ
ตัวมาประกบนี่คือนั่นเห็นบ่เจ็ดก็เจ็ดอยู่พวกกันนั่นหนึ่งก็หนึ่งอยู่พวกกันนั่น
ครับ
สามก็สามอยู่นั่นระวังคันสามมาอยู่บัดนี้ไม่ไม่สามเก้ากับสามศูนย์
วิ่ง
เจ็ดคู่แม่นบ่ปู
อืมจะพูดถึงหนึ่งสองสามสี่
วิ่งเก้ากับศูนย์บ่ปู่
เจ็ดเออ
เออศูนย์กับเก้า
หนึ่งกับเก้า
เจ็ดคู่เขียนเขียน
เน้น เน้นศูนย์บ่ปู่
กลับบ่ปูนี่
กลับตัว
กลับเป็นว่าครับบนล่างเนาะ
กลับเอาตัวก็จะกลับ คัดเอาอันคัดเอาอันไหนคัดเอาตา
วงกลม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์นะปู
คู่แรก
สี่ศูนย์หกศูนย์เน้นหกศูนย์น่ะ
สี่ศูนย์หกศูนย์
ครับ
อืมแล้วก็คันคันศูนย์มากๆก็เป็นสี่หก
สามศูนย์สามเก้าบ่ปู่
สามศูนย์
อืม
โอ้
สามศูนย์หกศูนย์
ฝันดีบ่ปู่งวดนี้
บ่ทันฝันว่ะ
บ่ทันฝันติ
อืมมันสิจอดจอดจะบ่บอกเดี๋ยวเรื่องความฝันนี่รอให้เสียสายเสียสายอยู่นี่
สามเก้า
บ่มีสามตัวบ่ปู่
อืม
เขียนเขียนเลยแมันว่าปูมวัน
เอาจนแขนนั่นมันล่างบนนะ
เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
แม่น
เออเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแปดสอง
สาวเล่าวคือเว้าผิดเว้าถูกแค่ปูมัน
เนาะ
เอาแดงออกมาเลย
เว้าผิดเว้าถูก
เจ้าเล่ายัง
บ่มีมีแต่
เลยสาวลาว
ไม่ว่าพี่โตถือเว้ย
สีชมพู
ครับ
อืม
แปดสอง
อิหยัง
สาวเล่าไทยนั่นนี่ฟังเสียงสำเนียงสาวเล่าไทยเหรอ
ฮะ บ่บ่บ่ลาวไทยเด้อลาวเวียงจันทน์นี่ล่ะปู่
เล่าอยู่นอนนี่แล้วเราไทยนี่แม่ใกล้ๆเราฟังนี่แม่แม่บ่
บ่ อ๋อเรียกฟัง
เออครับอยู่ฟัง
โดย
เราบัดหัวคู่เราบัดหยังไปไง
แนวทางเฮาบทลางเนาะปูเนาะครับแม่นบ่
อืม
บนล่าง
ปู
กลับด้วย
เราเคยไปเรือบัดหัวคู่
น่ะปูเคยไป
ไปนอนอยู่หันตั้งสามคืน
ครับ
ฝากเวียงจันทน์ไปทั้ง
ฝันดีบ่ปู่ไปนอนฝั่ง
สีแดงมาเนี่ย
บ่มีเลย
ลาว
โอ้ย
โอ้ยว่าซั่น
มันอยู่ฝันตรงไหนเหรอ ฟังสำเนียงเขาเจ้าเว้าเดี๋ยวหัวเดี๋ยวพ่อก็นั่นเลยนั่นเดี๋ยว
ครับ
อืม
บ่เข้าใจกับสอเขาเจ้า
อืมบ่ออกเลย
เอาวงกลมให้ปู่เลยนะปู่วงกลมแล้วศูนย์สี่
เนี่ย
สี่ศูนย์
แต่ถ้าแฟนก็ยังบอกบ่ถึงยังว่าศูนย์สี่ว่าสี่ศูนย์หก
บ่
ว่ามันสิออกศูนย์สี่บ่ปู่
ศูนย์สามศูนย์ จักเดียว
อืม
วงกลมหกศูนย์
เออหกศูนย์สี่ศูนย์เฉยๆเนาะ
หกศูนย์สี่ศูนย์
สามศูนย์
สาม
ปู่มักหกศูนย์แม่นบ่
สามเก้า
ศูนย์
เด่นนี่นี่
สี่ศูนย์หกศูนย์
สามเก้า
มาอยู่แล้วอันอันศูนย์นี่
ครับ
มาแน่นอนนะบ่ดังคน
ปู่ฝันอยู่บ่ปู่
ศูนย์รถปีเนาะปูเนาะปีนี้เนาะ
อืมศูนย์บ่ดีบ่บ่ได้ฝันน่ะ
อ๋อ
บ่ทันฝัน
โค้งสุดท้ายฝันในเด้อปูเด้อ
บ่ทันได้ฝัน ถ้าถ้าเอาความฝันโค้งสุดท้ายเนาะปู่
เนี่ย เออต้องมีใครยังมาต้องฝัน
อืม
สามเก้า
ผ่านไปแล้วของเจ้าผ่านไปแล้วของชาวลาวผ่านไป
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว
เออเออ
ครับปู
หาก็ผ่านแหมปู่
เออผ่าน
ช้ากว่าหมู่
เออ ตัวใหญ่ๆนี่ก็นั่น
เออจั่งสิเห็นเนาะ
เอาบาทใหญ่แล้ว
เออนั่น
เกียมแคปหน้าจอเอาไว้เนาะ
อืม
ครับอ่าแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อืม
FC ครับเป็นแนวทางครับของปู่ร่มไทร
มารอล่างบน
ครับงวดประจำวันที่หนึ่งเด้อ
หือ
เล่นเดิน
เน้นตัวบักหกศูนย์นี่ว่าแม่นบ่ปู่
ครับ
อืมมันนกสุดว่ามากก็ใส่ตัวนี้เลยนี่
สามศูนย์
อ่าคันชี้คันชี้ศูนย์ว่ามากก็หกศูนย์ว่ามากใส่ตัวนี้
มาแห้งอีหลีเนาะศูนย์นี่เนาะ
คันสี่ศูนย์บ่มากับหกศูนย์บ่มา
อืม
โอ้ปูหนัก
ก็สาม
อืม
ศูนย์ลืมวิ่งวงกลมมันนั่นไหมเนี่ย
ศูนย์มาเนาะ
ฮะ
วงกลมศูนย์ไม่นะปูเลขวิ่ง
มีวงกลมตัวนี้วิ่งศูนย์
โอ้
วิ่งศูนย์
นี่เนาะปูเนาะ
กับแมน
บักโคโลนี่
อืม
สีชมพู
อ่า FC ท่านใดกะลองเอาไปวิ่นเมืองเด้อนะเลขติดปูแปดเก้าศูนย์เด้อครับ FC อ่า
แปดเก้าศูนย์
ถ้ามีตัวเลขที่มักอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าแปดมามีหันมีแปดสองตัวเดียวเด้อ
เนาะก็ จับคู่ใส่เลขวิน
ครับ
ของปู่เนาะ ปู่วินไปศูนย์เก้าเนาะ
ลองเก้ากับศูนย์นี่มาแน่นอนนะ
มักศูนย์แฮง วงกลมศูนย์
อ่า
ขันตัวนี้เป็นบน
ครับ
สาสามเก้าเป็นบนบ่ปู่
บางที่ก็เป็นบน
เอาครับแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อครับ FC ครับ
มันที่บนล่างบน มันก็หนึ่งหาก็เรื่องหาล่างหาบนอยู่
โดย
อันบันนี้ศูนย์ล่างศูนย์บนเรื่อน
อันนี้ศูนย์ล่างศูนย์บน
เออสี่ศูนย์ละบนหกศูนย์ละ
ครับ
ครับ
โอ้สี่ศูนย์บนหกศูนย์ล่างเนาะ
อืมมันเป็น
มามือนั้นบ่เห็นปู
เมื่อไหร่
ฟังว่าที่เท่าใดน้อครับ ปูไปธุระบ่วะ
รอโค้งสุดท้ายบ่
ห้องสุดท้ายบ่
ครับ
ครับ
โอ้เราก็คงใจได้เลยเนาะ
ครับ
เรียกเขาเจ้าเขาเจ้ามุ่นไปไปเห็นพระเจ้า เห็นพระเจ้าได้มากไหมมันมีหาศูนย์
มาสิมาโค้งสุดท้ายผมวันที่ใดวะ
หาศูนย์หาหนึ่ง
วันที่สิบห้า
ท่านพอดีเลย
สิบห้าเด้ปู
นั่น
มามื้อนั้นบ่เห็นปูว่าสิมาโค้งสุดท้ายเอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
เออ
FC ครับแนวทางปูลมไส้เฮ้านะครับงวดประจำวันที่ 1 สิงหาเด้อครับเลขติดปูมี890นะครับ FC แล้วก็สายวิ่งครับ0กับ9ปูหนักไปที่0เด้อครับสายวิ่งเฮ้าแล้วก็แนวทางตัวเลขมีเกียรหางนะครับ FC ครับมี 40 60 30 39 79
คันคันคันคอยให้รัดได้เด้
แปดสอง
ครับปู
คอยให้รัดตั้งไหนเป็นรัดที่หกนี่
แปด แปดสองสี่หก
อืมครับ
เออคันซุมนี้บ่มา ไปตำที่หกหกที่เลย
ครับก็คือสี่หกนี่เป็นตัวกันได้เนาะปูเนาะ
สี่หกหกสี่
จบกัน
ครับผม
เออตามนั้นเฮ็ดได้
อันนั้นถ้าตัวเลขปูบอกว่ากลับน้ำในเด้อกับบนล่างพร้อม FC ครับบ่หลายหางครับ
เออนั่นน่ะ ยังบอก
ครับเนี่ย
บอกนางอ้วนนี่นะว่าต่อไปนี้กูจะคัดออกมาน้อยๆให้
อืม
ครับ อืม
เอาให้เหลือแข็งๆนี่ปู
คันยังบ่ได้อยู่บัดกูจะคัดหน้ากระดานหนึงบัดนี้นะ
เออ นั่งอะไรที่ปู
คันยังบ่ได้อีกเอาจากหน้ากระดาน
อ๋อเต็มหน้ากระดานเลยบอกปู
ให้ขึ้นหน้ากระดานละ
ได้ แนวทางปูมันก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะปูเนาะ
อืมมันเลยมันอย่างนี้มันเลยกันแต่ตัวเข้าติมันเรียกยาก
โอ้ครับกระแสก็มันมาอยู่
เจ็ดเออ เห็นว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดมันว่าประมาณสิบเจ็ดนั่นสินะ
ครับ ครับ
อะไรเนี่ย
แต่ว่ารอบนี้กระแสศูนย์ก็ยังแห้งคือเก่าเนาะปูเนาะ
ยังแห้งคือเก่าเด้
ครับ
เห็นว่าเห็นว่ามันมาหนึ่งแล้วก็มาศูนย์เนี่ยเนี่ยใกล้ๆกันนี่มันเปลี่ยน
ศูนย์หนึ่ง
วนเวียนได้อยู่รอนี่แหละติปู่
อืม
ครับ
อันเจ็ดแล้วก็หกนี่แหละระวังขอให้หมอนั่นแล้วเลขมันสิมีศูนย์เดินศูนย์เจ็ดหกสองตอนนี้
ครับ
จะถิ่มแต่ละหมวด
อื
ครับ
ม
แต่ละงวดไม่ใช่รถมันก็จะดังไม่นั้นก็เขาคิดว่าที่นั่งเห็นเลยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโอ้จันหอมเนี่ยมันก็ดังแท้เออเอามันบ่ออกก็แม่นอีหลี
ครับ ครับ แม่นดีๆเนาะปู่
อืมก็เลยว่าก็ได้ซื้อต่ำกว่าหาลงมาเนี่ยได้รถแม่นอีหลี
เสียดายอยู่ปู่บ่ได้มาโค้งสุดท้ายนำปู่ยังวะครับมาบ่พ้อปู่สงสัยปู่สิติดกิจนิมนต์ล่ะ
ไปบัดบัดถือตัว
ครับ
ครับ
ครับเอาสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุญขอบคุณปู่เด้อครับ ที่เป็นสะพานบุญให้ FC ครับ สาธุคร
สาธุคร
เอั
บ
ับ
อเลิกนอน
สาธุปู่งวดนี้ต้องถูกแน่ๆ
แน่อืมสาวเล่ารถเลย
โดย
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เบิ่งแนวทางจากปูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ พี่น้องคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องโศกมันร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ